สำนวนที่มักออกข้อสอบ สำนวนที่มักออกข้อสอบ หนึ่ง โลภมากลาภหาย โลภมากลาภหาย โลภมากเกินไป ในที่สุดจะไม่ได้อะไรเลย สอง พิมเสนแลกกับเกลือ พิมเสนแลกกับเกลือ หมายถึง การลดตัวเองไปเกลือกกลั้วเพื่อกระทำการใดๆ กับสิ่งที่ต่ำกว่า จะมีแต่เสียหายกับตนเองเปล่าๆ สาม เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย หมายถึง เสียเพียงเล็กน้อย แต่ไม่ยอมเสีย ทำให้ต้องมาเสียมากในที่สุด เป็นสำนวนเปรียบเทียบคนที่ขี้เหนียว สี่ พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง หมายถึง คำพูดบางครั้ง หากพูดออกไป อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อตนเองหรือคนรอบข้าง หากอยู่เฉยๆ ไม่พูดอะไรออกไป ยังจะก่อเกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่า ห้า หูไวตาไว หูไวตาไว รู้ทันเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็ว หก หูตาสว่าง หูตาสว่าง หมายถึง รู้เหตุการณ์มากขึ้น รู้ความจริงมากขึ้น เจ็ด หูกว้างตากว้าง หูกว้างตากว้าง หมายถึง รอบรู้ทันเหตุการณ์ มองเห็นการไกล แปด หูยาวตายาว หูยาวตายาว หมายถึง รอบรู้ทันเหตุการณ์ มองเห็นการไกล เก้า แจงสี่เบี้ย แจงสี่เบี้ย หมายถึง การพูดชี้แจงหรืออธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วน สิบ ชักแม่น้ำทั้งห้า ชักแม่น้ำทั้งห้า หมายถึง พูดจาหวานล้อม ยกยอบุญคุณ เพื่อขอสิ่งที่ประสงค์ สิบเอ็ด สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ หมายถึง สอนคนอื่นในเรื่องที่คนคนนั้นมีความรู้อย่างดีอยู่แล้ว สิบสอง ชี้โพรงให้กระรอก ชี้โพรงให้กระรอก หมายถึง สอนการแนะนำหรือชี้ช่องทางให้คนไม่ดี ซึ่งมีโอกาสที่คนเหล่านั้นจะไปกระทำสิ่งไม่ดีตามที่ได้แนะนำ สิบสาม น้ำหนึ่งใจเดียว น้ำหนึ่งใจเดียว หมายถึง กลมเกลียวสามัคคีกัน สิบสี่ น้ำตาเช็ดหัวเข่า น้ำตาเช็ดหัวเข่า หมายถึง เสียใจเพราะช้ำใจหรือต้องผิดหวังอย่างหนัก สิบห้า น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึง อย่าขัดขวางผู้ที่มีอำนาจ เป็นคำพูดเชิงเตือนสติ สิบหก น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมายถึง
วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้
การ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่